พญามารผ่านพบคนลวง แสบทรวงหลงบ่วงตัณหา ทั้งเฝ้ายึดมั่นถือมั่นอัตตา ทุกข์จึงนำพาโศการ่ำไป ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่งมีการบรรยายพิเศษเป็นประจำในรอบค่ำอย่างนี้ ตามโอกาสที่มี สำหรับค่ำวันนี้นั้นเป็นค่ำของวันศุกร์ที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้ติดตามรับฟังรายการธรรมะอย่างนี้เพื่อนำประโยชน์ ที่มีโอกาสดีๆนั้นเอาไปใช้ดู คนที่ใช้ธรรมะ ก็จะเป็นคนที่เบาบางจากกิเลสใดๆที่จะมาก่อกวนใจของเราให้มันมีความขุ่นมัว คนที่ขาดธรรมะ นะก็สามารถจะเป็นที่พำนัก ของกิเลสตัณหา ความโลภความโกรธความหลงที่เราติดตนติดตัวมาทุกภพทุกชาติมันก็มาเพิ่มเติม ให้มันทวีคูณยิ่งขึ้นเคยโกรธเท่านี้ก็โกรธขึ้นไปอีก เคยอยากได้เท่านี้ก็อยากได้ยิ่งขึ้นไปอีกทั้งคนและของ เคยมีความอาฆาตพยาบาทเท่านี้ก็ยิ่งทวีความอาฆาตพยาบาทยิ่งขึ้นไปอีก ฉะนั้น คนที่ขาดธรรมะก็เลยทำให้ชำระในความขุ่นมัวไม่ได้ แต่คนที่มีธรรมะความขุ่นมัวทั้งหลายมันก็ค่อยๆเบาบางหายไปเพราะรู้นี่ ยอมรับความเป็นไป แล้วก็สามารถที่จะมีเมตตาให้อภัยเข้าอกเข้าใจคนทั้งหลายได้และก็มองเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายในความเป็นไปของสัจธรรมแปลว่าเห็นความว่างเปล่าเห็นความจริง เห็นว่าทุกสรรพสิ่งนั้นล้วนแต่ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นเพียงสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นทั้งนั้นมาประชุมกันชั่วคราวแล้วก็สลายกลับกันไป ธาตุใครธาตุมันน้ำก็ไปสู่น้ำดินก็ไปสู่ดินลมก็ไปสู่ลมไฟก็กลับไปสู่ไฟ สุดท้ายไม่มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่น จึงเป็นเหตุให้ยกคำโคงประพันธ์ในค่ำคืนนี้นั้นเอาไว้สำหรับให้โยมฟังดู ว่าพญามารพานพบคนลวง แสบซวงหลงบ่วงตัณหา ทั้งเฝ้ายึดมั่นถือมั่นอัตตา ทุกข์จึงนำพาโศการ่ำไป ที่ปรารภอย่างนี้ก็เพื่อโยมเข้าใจว่าเวลาที่เรานั้น เห็นถึงความเป็นไปว่าทำไม เวลาที่ทำอกุศลกรรมขึ้นเนี่ย มันเหมือนชีวิตต้องพบกับอุปสรรค ทำไมชีวิตต้องพบกับเรื่องของวิบากกรรม ทำไมต้องพบแต่เรื่องที่มันไม่ดีไม่งามเป็นโทษเป็นทันก็เพราะว่าพญามารเขาตามมาพบแล้ว ว่าคนนี้นะ เป็นคนที่อยู่ฝั่งของผู้มีอกุศลพอได้พบเขาก็จะมาพรากเอาชีวิตไปอยู่กับความเป็นทุกขติ เอาชีวิตให้เกิดซึ่งอุปสรรคให้มีความทรมานจากกรรมที่ตนเองกระทำฉะนั้นคำว่ามารที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะพันพบนะสยบคนเหล่านั้นด้วยความตาย เพราะชีวิตมันหลงอยู่ในวงวังวนของความวุ่นวายความตายก็เลยเป็นที่หมาย สุดท้ายก็ต้องไปเจอมารพญามารก็มาพบ แต่คนที่เขาปรงได้คนที่เขารู้เท่าทันความเป็นจริงพญามารก็ตามหาตนหาตัวไม่เจอเพราะก็เห็นถึงความไม่มีตัวตนแล้วจะไปจับต้องตนที่ไหนล่ะ ก็มันไม่มีตัวตน เมื่อมันไม่มีตัวตนมารมันก็เลยมาพรากเอาความมีตัวตนไปไม่ได้ มันเหมือนกับคว้าอะไรก็คว้าน้ำเหลวเพราะมันไม่มีตัวไม่มีตนมันจับขึ้นมาหยิบน้ำเท่าไหร่จับขึ้นมามันก็แห้งเหือดหายไป ไม่มีอะไรเหลือแต่ความว่างเปล่า ฉะนั้นพุทธเจ้าทรงตรัสในเรื่องเกี่ยวกับความมีตัวตนไว้คนที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาพญามารก็เจอทุกคน ก็ในเมื่อมันมีตัวตนมันก็ต้องเจอ นะว่าคนนี้ละอ่าในเมื่อมีตัวตนซะแล้วก็เลยต้องมีชาตะมีมรณะ ถึงวาระก็ต้องไป แต่ถ้ามันไร้ตัวตนเมื่อไหร่ สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปเขาเรียกว่าดับสิ้นแล้วก็อยู่ความเป็นนิรันดร์ เพราะมันไม่มีตัวตนเป็นสภาวะธรรม นะที่เราเห็นแล้วว่าโอ้มันก็แค่นี้เอง นะพิสูจน์ได้แล้วว่าอะไรเกิดอะไรดับอะไรที่เราหยิบจับมันล้วนแต่เป็นไปเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วยามชั่วขณะเป็นของใช้ตามโอกาสตามประโยชน์ ฉะนั้นคำว่าพญามารผ่านพบคนลวง นะคนที่ลวงก็มีคุณโยมในโลกนี้เนี่ยคนที่ประกาศตนว่าถึงธรรมก็มาก คนที่บอกว่าฉันนั้นเป็นคนที่ตีจากนะความเป็นอกุศลทั้งหลายไม่มีแล้วกิเลสไม่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ลวงเขากินก็มี นึกว่าเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ากิเลสเราจะพรั่งพรูออกตอนไหนก็เลยประกาศบอกเขาไปว่าเราเนี่ยไม่เนี่ยนะไซเนี่ยไม่มีกิเลสใดๆเข้ามาเบียดเบียนบีฑาเลยประกาศให้เขารู้ด้วย ตั้งตนตั้งตัว นั้นมารก็ตามมาเจออยู่ดี เวลาคนเหล่านี้ทรมานเนี่ยคุณโยมแหมมหาศาลความเจ็บความป่วยเนี่ยความชราภาพความทรมานเนี่ย บางทีเนี่ยมันน่าสงสารเพราะไอ้ความทรมานนั่นแหละทำให้เขาร้องโอดโอยไปอยู่ แต่พอร้องโอดโอยเนี่ยเจ็บทรมานทั้งหัวใจทรมานอย่างนี้เนี่ยมันก็รู้ดีว่าอ๋อนี่มันยังไม่ใช่ เพราะของจริงมันไม่มีอาการร้องใดๆคุณโยมทั้งแก่เขาก็เฉย ป่วยเขาก็เฉยแม้กระทั่งจะตายเขาก็เฉย เพราะมันไม่มีอะไรคุณโยมมันไร้สภาวะแล้ว รู้สภาวะจนไร้สภาวะที่จะไปจับต้องแล้ว เขาปล่อยเขาวางเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นขันธ์ในความเป็นอัตตาตัวตนใดๆนั้นทุกข์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็จึงไม่มีเพราะคนเหล่านี้เขาถือว่าที่สุดทุกข์เกิดขึ้นไปแล้ว แต่คนที่ลวงเขาคนนี้ก็ยังไร้แวว เหตุผลก็เพราะว่าเราดูแนวแล้วก็ยังไร้แววในการที่จะถึงมรรคผลนิพพาน นี่เขาเรียกว่าหลงบ่วงตัณหาเพราะว่าไอ้ความอยากได้ใคร่มีจึงทำให้เรานั้นหลงแล้วก็สอนกลยุทธ์หรือกลวิธีต่างๆในทางที่มันผิดทำนองครองธรรม ฉะนั้นความทุกข์มันก็เกิดกับเขาอยู่วันยังค่ำเพราะไอ้สิ่งที่เขาสอนนั้นมันอกุศลกรรมหวังว่าเรานั้น สร้างประโยชน์เพื่อประโยชน์ของตนเท่านั้นเองอ่า มันก็เป็นอย่างนี้ นั่นนี่คือพญามารผ่านพบคนลวง แสบซวงหลงบ่วงตัณหา ไอ้ความเป็นตัณหาที่หลงเข้าไปซะแล้วก็ยังมันออกยากเหลือเกิน จะหักอกหักใจ จากสิ่งที่รักสิ่งที่พักสิ่งที่ใคร่เนี่ยแม้มันยากคุณโยม เหมือนคนเขารักกันเนี่ย นะ เราจะไปชี้แนะจะไปบอกจะไปกล่าวจะไปเล่าไปความไปชี้นำให้เขาเห็นนะชี้ช่องให้เขารู้เนี่ยว่าสิ่งที่เขารักอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ทาง คุณโยมว่าเขาจะยอมตามเราออกมาไหม <coughs> ไม่มี ไม่มีทางเพราะเขารักเขาหลง นะเขาหลงรักเขารักด้วยแล้วก็หลงด้วย ฉะนั้นเขารักของเขาซะแล้วเนี่ยจะให้เขาเลิกรักแต่มันยาก ยิ่งหลงซะแล้วเนี่ยจะให้เลิกหลงก็ยิ่งยาก นะมีคนคนหนึ่ง รักคนคนหนึ่งทุ่มเททั้งกายทั้งใจทรัพย์สินเงินทองใดๆให้จนหมดเนื้อหมดตัวคุณโยม เนี่ยพอหมดซะแล้วสุดท้ายเขาก็ตีจาก พอตีจากซะแล้วเนี่ยหมดโอกาสนะหมดโอกาสในการที่จะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามันหมดค่าแล้ว อดีตเจ้าวาดวัดหนึ่ง อายุมากแล้ว เป็นพระ ไม่เคย ได้มีโอกาสได้เจอสีกาที่คอยดูแลอุปถัมภ์อุปถากอย่างดีมีทรัพย์อยู่ที่มีก็ประมาณสัก สามสี่ ล้านบาทเห็นจะได้ในสมัยนั้นนะก็ถือว่ามาก เวลาได้รับการปฏิบัติดูแลนะทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ปลาทูเนี่ยแกะก้างประเคนถวาย เรียกว่าจะกินเนี่ยโอ้ยแสนสุขสบายจะนอนก็แทบจะเรียกใช้อะไรใกล้ๆก็มาพัดวีว่างั้นเถอะเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ถึงวาระหนึ่งชวนกันสึกขา ไปครองเรือนอยู่กับอยู่กินกันเป็นสามีภรรยา จนนึกว่า <coughs> จะนำพาให้เกิดความสุขเป็นนิรันดร์ นึกอย่างนั้น พอไปอยู่กินเขาก็ปฏิบัติไม่ขัดตกบกพร่องประการใดแต่สิ่งที่มันบกพร่องไปก็คือทรัพย์สมบัติที่ท่านถือไปด้วย แต่พอตอนศึกขานี่ก็พกเงินไปด้วยสี่ล้านบาทโดยประมาณ พออยู่กินกันไม่ช้าไม่นานเงินสี่ล้านก็อันตรธานหายไป ทีนี้ ไอ้ครั้นจะประเคน หรือว่าจะดูแลในเรื่องปลาทูแกะก้างให้ สุดท้ายก็โยมพอไม่เหลืออะไร ก็เลยเหลือไว้แต่ก้างปลาทู เนื้อเขาก็กินหมดแล้ว วางก้างปลาทูให้เราดูว่านี่แหละ ก็เอาไปแค่นี้ก็พอแล้วเพราะไม่มีทรัพย์แล้วนี่ไม่มีประโยชน์แล้ว โน้นคุณโยมร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ นะเราจะกลับมาบวชใหม่ไปต่อท้ายบวชวัดเดิมก็ไม่ได้อายเขาเพราะเราเป็นสมภาร สึกไปเพราะว่าหลงนงครานก็เลยความเป็นสมภารก็เลยหายไป พอมาถึงวันนี้ก็เลยกลับมาบวชใหม่ ไอ้ครั้นจะตั้งอกตั้งใจก็ดูว่าจะยากเกินไปซะแล้วเพราะอายุมันมากแล้วไปอยู่ต่อแถวอีกวัดหนึ่ง ก็เป็นพระเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้ก็หลงในความทุกข์แล้ว เข็ดปลาทูไปอีกนานเลยคุณโยมงานนี้แต่ว่า โอกาสจะเบิกบานมันก็น้อยเพราะจิตมันก็นั่งทยอยเฝ้าคิดถึงวันเก่าๆเราเคยมียศ เราเคยมีกินเราเคยมีสุขเราเคยมีสมบัติเคยมีเงินสี่ล้านบาทนี้ มันก็คิดแต่เรื่องที่อดีตที่ผ่านมาจมปลักอยู่กับอดีตแม้บวชเข้ามาซะแล้วมันก็ ไม่ใช่ว่าจะได้ดิบได้ดีเหตุผลก็เพราะไอ้ทุกข์ที่มีเนี่ยมันถาโถมเต็มหัวใจ ไม่สามารถจะละวางลงได้ โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็เลยยากเกินไปสำหรับชาตินี้ เป็นอย่างนั้นคุณโยม นั่นนี่เขาเรียกว่าแสบซวงหลงบ่วงตัณหา พอหลงเข้าไปซะแล้วล่ะคุณโยม ไม่ได้เพ่งพิจพินิจพิจารณาให้รู้ว่าไอ้ที่เรากำลังก้าวไปเนี่ย มันเป็นการก้าวไปสู่หลุมพรางแห่งความเป็นทุกขเวทนาอีกมากมาย เพราะนึกว่าจะมีคนดูแลคุณโยม หวังว่าจะดูแลกันยามแก่ยามเฒ่า แต่ปรากฏว่าเงินที่เราพกไว้เนี่ยมันก็ถูกหยิบถูกเอาใช้จ่ายไปจนหมดเกลี้ยง สุดท้ายมันก็เลยต้องเดี้ยง ทิ้งไว้แต่เพียงก้างปลาทูเห็นไว้สอนเป็นครูให้รู้ว่านี่แหละ คือตัณหา นั้นคนที่เฝ้ายึดมั่นถือมั่นในอัตตาเนี่ยทุกข์จึงนำพาโศการ่ำไปเพราะคนที่เขามีกูสละข้าสละ เมื่อไหร่คนนั้นก็ยอมทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเราบอกว่ากูสละข้าสละเนี่ย คนก็มาตำหนิก็สักนิดคุณโยมไม่ได้เลย มีคุณโยมอยู่ท่านหนึ่งอาตมารู้จักคนนี้เนี่ยใครติไม่ได้ ติเป็นเรื่องคุณโยม เช่นพอติเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นอัตตามันมากมากซะจนไม่สามารถจะติได้คนก็เลยต้องตาม ทำผิดก็ว่ากันไปตามผิดทำถูกก็ว่ากันไปตามถูกเพราะไม่กล้าติ ไม่กล้าแตะเหตุผลก็เพราะอัตตามันมาก แตะมีเรื่องแตะนี่แม้ พูดสักนิดแล้วก็เป็นฟืนเป็นไฟหงุดหงิดขึ้นไปใหญ่เพราะว่ามันเต็มไปด้วยอัตตาความยึดมั่นถือมั่นในตนเองเพราะว่าความมั่นใจในตนเองมันมาก มีความเชื่อมั่นสูงสุดท้ายคุณโยม ชีวิตมันก็เลย ต้องทุกขเวทนาเหตุผลก็เพราะว่า คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็ค่อยๆหนีออกหนีออก เพราะว่ารู้ว่าคนนี้แตะไม่ได้ติไม่ได้บอกไม่ได้ มันก็ทยอยย้ายออกไปกันหมด ปล่อยให้ความอัตตาเนี่ยมันกลืนกินตัวเราจนเรียกว่าวันสุดท้ายของชีวิตล้มตายกันไปด้วยอัตตาของตนและต้องกลับมาเกิดใหม่ ก็ยังต้องหลงอยู่ในอัตตาตัวตนของตนเพราะว่า เรื่องของมรรคผลไม่ต้องไปพูดให้มันเสียเวลา ฉะนั้นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาก็แปลว่าฉันดีที่สุดฉันเด่นที่สุดฉันดังที่สุดฉันเลิศที่สุด มันมีไหมคุณโยมว่าเลิศที่สุด นะ เราดูพระผู้มีพระภาคเจ้าคุณโยมเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธเจ้าของเราแต่ละพระองค์นั้นก็สร้างบารมีกันแตกต่างกันไป ฉะนั้นเราจะบอกว่าพระองค์เลิศที่สุดก็เลิศที่สุดเฉพาะในช่วงกาลของพระองค์ ถ้าเหนือกว่าพระองค์ก็มีรูปถัดไปมีพระองค์ถัดไป ที่มีต่างๆกันมาแต่ละชั้นแต่ละตอนนั้นที่สุดมันไม่มี เพราะของเหล่านี้มันเป็นอจินไตย เราจะมานั่งคิดถึงที่สุดให้มันลังเลสงสัย ที่สุดนั้นมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเวลาที่มันเกิดขึ้นใหม่มันก็มีเรื่องดีๆขึ้นมา มันก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเราเคยนึกว่าโทรศัพท์ที่มันดีที่สุดก็คือการที่เครื่องเล็กๆมีปุ่ม นะเครื่องเล็กๆมีปุ่มแล้วก็กดปุ่มแล้วก็พกพาง่าย นะพอถึงเวลาการเวลาผันผ่านไปเดี๋ยวนี้เครื่องมันใหญ่ ดูหนังได้ดูทีวีได้ทำงานได้ไม่มีปุ่ม ไอ้ที่ว่าเคยดีที่สุดหายไป นะบริษัทที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ก็สูญสลายเรียกว่า disruption เนี่ยแปลว่าสูญพันธุ์ไปไอ้ของใหม่เกิดขึ้นมาในครั้งนี้แล้วก็นึกว่ามันดีเดี๋ยวรอรุ่นไม่กี่ปีถัดไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีดีที่สุดขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปไอ้ของใหม่ๆมันก็พัฒนาขึ้นมา งั้นมันไม่มีอะไรที่มันดีที่สุดแม้ธรรมะ ธรรมะเนี่ยก็เยอะ เป็นสัจธรรม เนี่ยเป็นของที่อยู่คู่นะกับกรรมกรรมก็คือฝั่งที่เป็นกุศลหรืออกุศล ซึ่งถือว่าเอามาใช้เป็นปัจจุบันได้เสมอ แต่คนที่จะ ปฏิบัติธรรมอย่างดีที่สุดหรือว่าเลิศเลอก็ยังไม่มีใครเคยพบเจอเพราะไอ้ที่ว่าเลิศเลอมันก็ไม่มีตัวตนคุณโยม ถึงจะเป็นอรหัตผลแล้ว ที่สุดทุกข์เกิดขึ้นแล้วท่านก็ไม่ได้แข่งขันกันว่าจะต้องเป็นเลิศที่สุด ดีที่สุดเด่นที่สุดนะเพราะไอ้ความเป็นที่สุดท่านก็รู้ ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เอามาเป็นสาระหรือแก่นสาร เพราะถามว่านิพพานของสาวกกับนิพพานของพระเจ้านั้นก็ทรง นะเรียกว่าเหมือนกัน นั้นเราจะแข่งขันกันในเรื่องที่มันเป็น สิ่งที่มันแปรผันอย่างนี้มันก็ไม่คู่ไม่ควรไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกัน ฉะนั้นคนที่เขาไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยในอัตตาตัวตนของตนความทุกข์ทั้งหลายมันก็ไม่ถาโถมเพราะปัญหาความเป็นตนไม่เจอ ทุกข์มันก็เลยไม่เจอ ทุกข์ไม่เจอคืออะไรโยมสังเกต ถ้าเราไม่ลงรูป ใน อินเทอร์เน็ต รูปถ่ายในอินเทอร์เน็ตเราไม่มี คนจะเอาเรื่องไปทำบัตรสีมันก็ทำไม่ได้มันไม่มีตัวตนมันจะไปหาทางเอารูปอะไรมาใช้ให้มันเกิดความบัดสี เหมือนกับคนที่เขาไปโดนตัดต่อ ลงทีวีเนี่ยความเป็นบัดสีมันก็เด่นขึ้นมาเหตุผลก็เพราะว่าเราแสดงอาการเหล่านั้นลงไป เขาก็เลยเกิดความเป็นตัณหาก็ตัดต่อเอาร่างเอากายาของเรามาใช้ในทางที่มันไม่เหมาะไม่ควรเพราะมันสร้างตัวตนขึ้นมา พอมีตัวตนซะแล้วมันก็มีคนเพ่งเล็งพอมีคนเพ่งเล็งก็มีคนเพ่งโทษ ฉะนั้นชีวิตของเราเองมันก็เลยต้องเจอโจทย์เพราะเวลามีคนเพ่งโทษเราก็ต้องมานั่งต่อกร นั่งทะเลาะกัน นี่คือมีตัวตน ในทางกลับกันถ้าเขาไม่มีตัวตนคนหาไม่เจอไม่รู้ว่าคนนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน จะเอามาใช้มันก็ไม่มีอะไรให้ใช้ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นชีวิตมันก็ไม่มีใครเพ่งโทษใคร เพราะเหตุผลจะคว้าเอาสิ่งใดมันก็หาสิ่งนั้นไม่เจอมันไม่มี ฉะนั้นการอยู่อย่างนี้มีความสุข ในทางพระศาสนาจึงละวาง นะไม่กอบไว้ซึ่งความเก็บ ความมีตัวตนให้เกิดขึ้นในจิตของตนว่าฉันนี่แหละ ไม่มีมีแต่ว่าสภาวะธรรมประชุมกันมีหน้าที่ก็ใช้ไปตามที่มี ถ้าเราแยกชิ้นส่วนของรถหนึ่งคันเราจะบอกว่ารถทั้งคันนั้นมันก็ไม่มีกระจกก็มาจากทางโน้นทางนี้ประตูที่มีก็มาจากทิศทั้งสี่แยกกันล้อผสมกับยางก็มาจากบริษัทนั้นบริษัทโน้น อุปกรณ์ของใช้ในรถแยกกันมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาประชุมรวมกันที่โรงงาน และก็ประกอบตัวถังใส่เครื่องใส่ทุกอย่างเข้าไปกลายเป็นรถหนึ่งคัน ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าก่อนมามันก็ไม่มี และสุดท้ายพอถึงเวลาไม่กี่ร้อยปีไม่กี่สิบปีมันก็ผุก็พังแล้วมันก็หายไป ล้อไปทางล้อนี่ไปก่อนเลยเพราะว่า สองสาม ปีก็ต้องเปลี่ยนยางเนี่ย มันก็หายไปดังนั้นความเสื่อมมันเกิดมาเยือนของเราร่ำไปเราจึงเห็นได้ว่าโอ้รุ่นที่ว่ามันเจ๋งที่สุดดีที่สุดรุ่นถัดไปมันก็ออกขึ้นมา สมัยก่อนเราใช้มือหมุน หมุนกระจกข้างนะใครจำได้เกิดทันปัจจุบันเราแตะสัมผัส อีกหน่อยสั่งทั้งปาก มาเอากระจกลงเอากระจกขึ้นพูดเอามันก็ลงขึ้นให้ละ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคุณโยมมันจึงนำพาเราไปให้เราหลงไหลในความเป็นไป ที่เรียกว่ามีตัวมีตน พอเราหลงไหลเราลืมคิดถึงสิ่งที่เราจะใช้ วันนี้มีรถสองคันแข่งกันมาคันหนึ่งยี่สิบล้านกว่า นะยี่สิบล้านกว่าคันหนึ่งประมาณสักสองแสนเห็นจะได้ ไอ้สองคันนี้แข่งกันมานะ เรียกว่าโอ้ยคุณโยมเหยียบกันมานะเร็วแรงทะลุพื้นที่ต่างๆสุดท้ายมาติดอยู่ที่ไฟแดง ทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าราคาถูกราคาแพงไฟแดงเบรกได้ทั้งนั้นเอาอยู่ นั้นถ้าใครที่เขารู้เขาก็จะอยู่กับสิ่งที่มันใช้ให้ถูกให้ควร คำว่าใช้ถูกควรไม่ได้แปลว่าเรื่องของราคา คนที่เขาซื้อรถแพงๆอย่างนี้เพราะเขามีสตางค์เขาซื้อได้ แต่คนที่เกิดมีความอยากไอ้ตัวเองไม่มีสตางค์แล้วก็อยากจะไปนั่งอยากจะไปใช้ทำให้เป็นหนี้เป็นสินวุ่นวายอันนี้เขาเรียกว่าใช้ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ประมาณ ฉะนั้นคนที่เขามีเขาซื้อได้ไม่ผิดแต่ไอ้คนที่ไม่มีอยากนะอยากเต็มที่เลยก็เลยไปหนี้ซะมาก ลืมคิดไปว่าชีวิตของเรานั้นสุดท้ายอย่าไปทำให้มันลำบาก ไอ้ความเป็นหนี้ที่มันมากๆเนี่ยความลำบากมันก็เลยมากมี สุดท้ายหาความสุขไม่ได้ก็ยอม บ้านก็ดีรถก็ดีกอดทั้งปีมีแต่ความเศร้าโศกว่าเดี๋ยวก็ทรุดเดี๋ยวก็โทรมเดี๋ยวก็เสื่อม รอบหนึ่งประกันปีหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาแล้ว ถ้าเคยมีรถดีๆอยู่คันหนึ่งในสมัยนั้นโยมสิบสองท่านถวาย โยมทั้งสิบสองถวายด้วยความตั้งใจคนหนึ่งก็จองไว้คนละเดือนคนละเดือน นะเป็นจำนวนทั้งสิ้นประมาณหกสิบเดือนถึงจะได้แต่ว่าอยู่มาไม่ช้าไม่นานไม่ทันหกสิบเดือนดีเพราะถึงวาระ นะหลวงพ่อท่านมรณะนะรถคันนี้ก็เลยต้องสูญไป นะเหตุผลก็เพราะมีเหตุปัจจัย ทำให้เราได้เข้าใจว่ารอบจ่ายมหาศาลเวลาที่มันถึง นะค่าเช็คเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องค่าประกันค่าภาษีค่าพรบค่าต่ออายุค่ามันฉะนั้น นะมูลค่ามหาศาลไอ้ตอนขับก็สนุกตอนนั่งก็สนุกนะคนขับก็สนุกเพราะก็ไม่ได้จ่ายขับอย่างเดียวไอ้เรานั่งแล้วก็จ่ายนะฉะนั้นสุดท้าย จากที่หนึ่งไปถึงที่หนึ่งก็ถึงเหมือนกัน แต่พอวันนี้เรารู้เท่าทันนะสัญญาณวานะที่เรานั่งมันก็เลยเอาแค่ว่าพอใช้ได้พอไปถึงทันที่เขาต้องการก็ใช้ได้แล้ว นี่คือเหตุผล ที่เล่าให้โยมฟังว่าไอ้ความหลงในสิ่งที่มันเป็นรูปรสกลิ่นเสียงหรือสัมผัส มันทำให้เราอยากได้ใคร่มี แต่พอเรารู้ทันทำถ้าเรารู้ทันทันทีเนี่ย เราก็รู้ไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องนะมันเป็นเรื่องที่เราปรารถนา เราเราก็ละเราก็วางนะเราก็ลดนะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตา ฉะนั้นพอถึงเวลา เราก็จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นแก่นสารหรือสาระเลย นี่เขาเรียกว่าที่สุดของความทุกข์ก็จะเกิดตรงนี้ ตรงที่ว่าทุกอย่างที่เรามีเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว รู้ถึงความตายเป็นที่หมาย รู้ถึงความชราเป็นที่ไปรู้ถึงความเสื่อมของสังขารนี้ที่เรามากำลังใช้เนี่ย เราก็ปล่อยวางกายขันธ์ไป สุดท้ายพยามารทั้งหลายมันก็หาตัวตนเราไม่เจอ เพราะเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นตัวชื่อตัวนามนั้นเป็นเรื่องสมมุติ นะทั้งนั้น พอเราเห็นความสมมุตินะว่าที่นั่นก็สมมุติที่นี่ก็สมมุติสุดท้ายความเป็นวิมุตติมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นมา ดังนั้นพญามารเนี่ยเขาตามหาคนที่มีตัวตนแต่คนที่พ้นจากความมีตัวตนซะแล้วมันก็ไม่มีให้เห็น นะเพราะว่าจับต้องไม่ได้ ความเป็นผู้ที่ถึงที่สุดทุกข์เนี่ยมันจะมีความสุขตลอดไป เหตุผลก็เพราะความสงบมันเกิดขึ้นในใจนะทุกทนใดๆเขาก็ไม่มา เกาะกวนให้เกิดความขุ่นมัวเลย นะมันก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้ก็เล่าโยมฟังเพราะว่า มีโอกาส ก็ใช้โอกาสที่มีตามค่ำคืนที่เราพอจะมีเวลาก็พาคุณโยมนั้นฟังธรรมะบ้าง ไอ้ครั้นจะยาวนานเกินไปบางทีมันก็ เบื่อหน่ายรำคาญแต่จะเห็นว่าพระเองมากล่าวกราน นะในเรื่องของเวลาเวลาที่มันเกินประมาณนะมันก็เกินพอดีนั่นก็ถือว่า ให้พอเข้าใจเพราะพญามารทั้งหลายเนี่ยเขาผ่านพบเฉพาะคนที่ลวงนะคนที่ลวงก็คือคนที่นะใช้ชีวิต ในทางผิดทิศผิดทาง นะลวงคนอื่นเขาบ้างลวงตัวเราเองบ้าง นะพอโดนธรรมชาติลวงไม่ยอมมองเห็นสักที ว่าไอ้สิ่งที่เรามีมันลวงใจเราทั้งนั้นนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือความนึกคิดปรุงแต่งของเรามันก็ลวงใจเราทั้งนั้น งั้นพอเรามันลวงโดนลวงเขาสิ่งนี้เราก็หลงไป ปัจจุบันเราพยามารทั้งหลายมันก็มาพบมาเจอ นะแล้วก็โดยเฉพาะบางคนโดนลวงไม่เท่าไหร่ไอ้หลงเข้าไปในบ่วงตัณหาอย่างที่ว่า ถึงวาระมันก็เลยต้องโศกาชีวิตของเราก็เลยนำพาทุกข์เข้าใส่หาแต่ตนเองตลอดเวลาตลอดกาล ฉะนั้นก็อย่าไปปล่อยให้ตนเองนั้นหลงทางก็โยม ฉะนั้นใครที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตนอยู่เนี่ยก็ค่อยๆละลดเลิก ปล่อยวางลงไปเสียอย่าได้หลงละเมอเพ้อพก นึกว่ามันเป็นตัวเรานึกว่านั่นของเรานึกว่านี่คือเรา แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่มีก็โยมแยกตรงนั้นตรงนี้นั่นเขาเรียกตานี่เขาเรียกแขนนั่นเขาเรียกจมูกเรียกปากไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างมาประชุมกันทั้งนั้น วันหนึ่งฟันที่มีก็หลุดไปวันหนึ่งแขนที่เคยยกได้ก็ยกไม่ไหวแล้ว นั่นนี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนสภาพตาที่เคยใสเจ้าวันหนึ่งต้อมากินมันก็ฝ้าฟางไป ฉะนั้นสังขารทั้งหลายมันจึงเป็นเรื่องที่เสื่อมสภาพกันได้ เราแค่เช่าใช้ยืมใช้ไอ้ขณะที่ยังมีโอกาสได้ใช้ก็ใช้ให้คุ้มค่าทุกวันทุกเวลาเหมือนกับวันนี้โยมเอามาใช้ ในการฟังเทศน์ฟังธรรมให้เกิดความน้อมนำซึ่งความรู้ อาตมาภาพเองก็ถือว่าเป็นดังครูสอนให้โยมได้รู้แล้วก็หัดไปพิจารณาตัวเองก็ต้องพิจารณาเช่นเดียวกันสอนอย่างไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น ให้เกิดความเป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควรนั้นวันนี้ อำนาจบารมีที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมคุณงามความดีมานั้นขอจงเป็นพระปัจจัยเกื้อหนุนให้ชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัยไปในทิศทางใดก็ให้มีความสุขมีความสบายกายความสบายใจเกิดขึ้นทุกการทุกเมื่อเทอญ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัชันติอายุวันโนสุขังบะหลังขอความสวัสดีจงมีแด่พวกเราทุกคนและทุกท่านเทอญขอเจริญพรนอนหลับฝันดีเทอญ